ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ ดวงรายสัปดาห์ของชาวราศีเมถุน ระหว่างวันที่ 31 ธันวาคม ถึง 6 มกราคม 2567 โดยหมอไก่ มาดูกันค่ะว่า หมอไก่จะทำนายดวงของชาวราศีเมถุนไว้อย่างไรกันบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ชาวราศีเมถุน การงาน ถ้าใครที่ได้หยุดในช่วงนี้ถือว่ารอดตัวไป แต่ถ้าทำงานในช่วงเทศกาล บอกเลยว่างานเยอะ งานกดดัน เลยอาจทำให้ชาวราศีเมถุนเกิดความเครียดได้บ้าง แต่โดยรวมผลลัพธ์จากการทำงานถือว่าดีเลยทีเดียวค่ะ เรื่องการเงิน ถือว่าเงินหล่นทับรับโชคใหญ่ ดวงการเงินมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ เรียกว่านับเงินกันจนนิ้วล็อกเลยทีเดียวค่ะ เรื่องความรัก ความรักคนมีคู่ ต่างคนต่างช่วยส่งเสริมกันในทางที่ดี บางทีคุณอาจจะต้องเป็นที่ปรึกษาให้กับคนรักในบางเรื่องอีกด้วยค่ะ คนโสด มีเกณฑ์มีคนเข้ามาในชีวิตก็จริง แต่ก็ยังเรียกว่าความรักไม่ได้ค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตค่ะ